เขามาแล้วทุกคนเขามาแล้ว
สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะปิ้ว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 ทุกคนคะวันนี้คือวันที่เรารอคอยค่ะทุกคนเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนจะต้องมีความฝันนี้ก็คือวันที่ได้ลองชุดแต่งงานครั้งแรกเราอ่ะเคยมีภาพในหัวไว้ว่าถ้าวันหนึ่งเราแต่งงานอ่ะเราอยากจะใส่ชุดแบบไหนเราอยากจะจัดงานแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้เราจะได้สานฝันให้ตัวเองเพราะว่าผู้ชายขอเราแต่งงานแล้ว ผู้ชายคนนี้นะคะคนนี้คนนี้
วันนี้มาใครวันนี้มาใคร
มากับคุณแฟนสุดที่
ไอ้ไอ้ไอ้ว่าที่คุณสาว่าที่คุณสา
อ๋อ ว่าที่สามีในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
ใครหนอใครหนอ
ชุดวันนี้ที่เราจะมาลองอ่ะคือเป็นชุดที่เราอ่ะฝันไว้ว่าเราอยากจะใส่ซึ่งความฝันของเราอ่ะเราเป็นคนที่ชอบเจ้าหญิงมาตั้งแต่เด็กๆแบบเจ้าหญิงดิสนีย์เจ้าหญิงเบลเจ้าหญิงออโรรา ซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นกระโปรงพองๆแล้วแบบท่อนบนจะเป็นความแบบรัดรูปหรือว่าปาดไหล่หรืออะไรอย่างงี้นิดหน่อย
คือไอ้ความพองของกระโปรงพวกนี้นะทุกคนอยู่ได้ทั้งหมู่บ้านน่ะ
อ่า แล้วคือชุดวันนี้ที่เราจะมาลองอ่ะทุกคนมันไม่ได้พองชั้นเดียวไงกระโปรงเจ้าสาวปกติก็จะเป็นพองใช่ไหมแต่เจ้าสาวที่เป็นเจ้าหญิงอ่ะจะเป็นพองเป็น curve curve อะไรอย่างเงี้ยเหมือนชุดของซินเดอเรลล่าที่มันจะมีเว้าเอวตรงเนี้ยตรงเนี้ยทุกคนนั่นแหละคือความฝันของเราแล้ววันนี้เราเจอร้านที่มีชุดแบบนี้แล้วค่ะก็เลยจะมาลองชุดเจ้าสาวกันค่ะวันนี้
แล้วทำไมต้องมาลองด้วยอ่ะ
เคยซื้อชุดโดยที่ไม่ได้ลองไหมนี่คือเป็นบ่อยมากเลยเวลา F ของใน ไอ จี หรือว่า Facebook หรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้ลองมองภาพว่าเฮ้ยนางแบบคนนี้ใส่สวยมากเลยอะแต่พอซื้อมาใส่จริงคือมันไม่ได้อะ
ใน ไอ จี ตัวเท่าไหร่
เจ็ดร้อยแปดร้อย
อ่ะแล้ววันนี้ชุดเท่าไหร่
<laughs> ชุดของเราวันนี้นะคะราคาหกหลักค่ะทุกคน
โอ้โห
ก็คือเป็นแสนแล้วถ้าไม่ลองหรือว่าถ้าไม่ fitting ชุด มันก็จะเหมือนเสียเงินเปล่า
ถ้าใส่ไม่ได้ขึ้นมา
ใช่ถ้าใส่ไม่ได้ขึ้นมาหรือถ้ามันไม่เข้ากับเราขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะต้องมาลองก่อนค่ะ อะไร
ผู้หญิงที่มีค่าของเขา
ทำไมอะ
เริ่มต้นด้วยค่าชุดเลย หกหลักซะแล้ว
ค่าชุดค่าชุดค่าชุด
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ฆ่าฉันฆ่าแต่ว่าข้ารักเองนะ
แอ
เอ๊
ไปลองชุดเถอะ
ไปค่ะ ไปลองชุดกันดีกว่า ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในห้องลองชุดแล้วนะคะทุกคน
จากข้อมูลเมื่อกี้ ชุดนี่ต้องใหญ่
ใหญ่มาก เอ้าความเป็นเจ้าหญิงอะก็ต้องใหญ่ปะคือร้านเนี้ยบอกเลยว่าเป็นร้านที่หนึ่งในดวงใจคือแบบยังไงก็ต้องร้านเนี้ย
อื
เออตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอมตะเวดดิ้งนะคะ
ม
จากที่ศึกษาข้อมูลมา เราดูชุดแต่งงานมาก็ค่อนข้างเยอะ และเราก็คิดว่าเราน่าจะจบที่ร้านนี้ค่ะ
ดูเยอะเพราะอะไรอ่ะเพราะเราเยอะใช่ป่ะ
feel คือโตมากับเจ้าหญิงอะแล้วแต่งงานทั้งทีมันก็ต้องกลายเป็นเจ้าหญิงปะ
อ่านี่จากพี่นี่จากคนธรรมดาพี่ก็ต้องกลายเป็นเจ้าชายอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า ใช่เธอเป็นเจ้าชายของเขา
ไอ้ยา
แต่ว่าวันนี้เราจะลองแค่ชุดเราค่ะ
อ้าว
ก็ถูกแล้ววันนี้เราต้องมาลองเป็นเจ้าหญิงไง ถ้าเราเจ้าหญิงได้เจ้าชายก็ใส่อะไรก็ได้
ก็ก็ได้วะ
<laughs> จะบอกว่าชุดที่เราจะมาลองวันนี้นะคะ น้ำหนัก สามสิบกิโล
ชุด
ชุด
เขาไม่ได้ถ่วงดัมเบลหรืออะไรลงไปใช่ไหม
ไม่ใช่ เฉพาะกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดสามสิบกิโลทุกคนคิดว่า มันจะใหญ่อลังการแค่ไหนโอ้ยอยากใส่แล้วอะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ตอนนี้น้ำหนักของแจ่มใส
อ่ะ
บวกกับสามสิบกิโลเฮ้ยนั่นมันน้ำหนักพี่เลยนะเว้ย
เออ ใช่ไปลองชุดกันดีกว่าค่ะทุกคน
เอ้ยตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นนี่คือครั้งแรกไปดูกันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มันก็ต้องเป็นครั้งแรก
เออใช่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 เป็นเป็นครั้งแรก
เป้าหมา ยังไงพูดอย่างนี้คืออะไรให้เคลียร์ก่อนดิ
ไปลองชุดกันดีกว่าค่ะทุกคน
โอเค ทุกคนครับก่อนที่เขาจะออกมาเดี๋ยวจะให้ดูภาพก่อนว่าเรากำลังจะเห็นอะไร นี่เห็นม่านปิดๆแบบนี้เดี๋ยวพอเปิดมานะทุกคนอื้อหือ อ่าสิบนาทีผ่านไปแล้วนะครับทุกคนม่านยังคงปิดอยู่ต้องมีอาบน้ำข้างในแน่นอนทำผมใหม่แต่งหน้าใหม่
A few minutes later.
เขามาแล้วทุกคนเขามาแล้ว โอ้ย
เฮ้ยเงียบอะไรอ่ะเฮ้ย
ใครวะเนี่ย
เขาเขาเอง
เฮ้ย
เป็นไงคะชุดนี้หนักเท่าไหร่นะคะพี่
ยี่สิบสองโล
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 ใช่
ไม่อุ้มนะ
ฮะ ลองอุ้มไหมลองอุ้มไหม
แค่น้ำแค่น้ำหนักเพียวๆตอนแรกก็แย่แล้วนะ
นี่มาถ่ายชุดใกล้ๆเห็นปะ
โอ้โห
ดูเธอ
โอ้โห ที่งานเขาบอกได้เลยนะไม่ต้องทำความสะอาดพื้น สุดยอด
พี่คะแล้วหนูจะฉี่ยังไงคะอันเนี้ย
อ๋อ ใส่แพมเพิร์ส
ใส่แพมเพิร์ส่
ใช
นี่เป็นการใส่ชุดเจ้าสาวครั้งแรกแล้วก็ใส่แพมเพิร์สครั้งแรกในชีวิตด้วยค่ะทุกคน
เจ้าสาวก็ห้ามดื่มน้ำก่อนก่อนใส่ชุด
โห
ใส่แพมเพิร์สเหรอ
ใช่
ยืมเมลิน
เฮ้ยยืมเอลินมายืมเอลินมายืมหลานมานี่ก็คือชุดแรกนะคะที่เรามาลองชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะเออ
สั่งตัดอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ใช่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ขอตั้งหน่อย นี่เข้าโครงการคนละครึ่งได้ไหม
ไม่ได้เจ้าชายต้องเป็นคนดูแลเจ้าหญิง
ชอบใช่ไหม
สวยไหมชอบมากหรือว่าจะดูชุดอื่นอีกไหม
มีชุดไหนมาสักสามสี่หมื่นมีไหมครับมีไหม
ไม่มี อ๋อชุดนี้นี้เหรอในนี้เหรอในนี้เหรอ
ช่วยด้วย อ่ะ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 
ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้
อ่ะอ่ะ
ชุดนี้เป็นชุด limited
อ่ะ
เออ
กว่านั้นอีกเหรอ
กี่บาทนะคะพี่
เช่าชุดเดียวอยู่ที่แสนสองหมื่นบาท
แค่ค่าเช่าคือแสนสอง
กลับมาที่ชุดนี้กันกลับมาที่ชุดนี้กัน
ชุดนี้สวยมากค่ะเดี๋ยวรอดูอีกชุดหนึ่งไหม
ว้าวมีให้ดูอีกเหรอ
ใช่
ชุดเมื่อกี้สิบนาทีชุดต่อไปกี่นาที
ครึ่งชั่วโมง พี่เขาบอกครึ่งชั่วโมง
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทุกคนไปหาเก้าอี้เรากัน โอเค อ่าครึ่งชั่วโมงไม่ใช่เรื่องเล่นๆฮะ
เธอเธอเธอดูชุดนี้สิ
<laughs> ยังครึ่งชั่วโมงอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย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 ที่นี่ที่ไหนเวนิสหรือเปล่า อ๋อที่นี่อมตะ
ที่นี่อมตะเวดดิ้งค่ะ
เวนิสอิตาลี
ใช่ เธอเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้
ใช่
เลือกชุดไม่ได้
ใช่
อ๋อนึกว่าเลือกนึกว่าเลือกเจ้าบ่าวไม่ได้ตี
เลือกได้แล้ว ชุดนี้ผ้าสวยมากพี่บอกว่าเป็นผ้าเลยนะคะ
เป็นลูกไม้อัดแข็ง
เป็นลูกไม้อัดแข็งค่ะ
ก็จะได้ความพิเศษในเรื่องของความอลังการ
นี่
ฟรีเลยนะ
ปากชวาลอฟสกี้นะคะแล้วก็คือแบบเห็นว่าขยับปุ๊บแบบวิงมาก
อืม
ใส่แว่นกันแดดนะเดี๋ยวตาอักเส่บ
นี เออ
นี่ใส่อะไรเนี่ยใส่อะไรที่หัวด้วยเนี่ย
ใส่ เวล
อ
เวล
ื
นี่เดี๋ยวนี้เขาฮิตใช่ถ้าเป็นเจ้าหญิงก็ต้องมีเวล
ม เป็นคนมีเวลมีกรรมเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นมีเวรมีกรรม
เนี่ยเวลาคนเขามาลองชุดเจ้าสาวมันก็ต้องแบบน่ารักซึ้งๆป่ะ
ใช่ฮะไม่ซึ้งไม่ซึ้งเราต้องฝึกยิ้มไงทั้งงานเราจะยิ้มอยู่อย่างเงี้ยอ่ะยิ้มไปเรื่อยๆยิ้ม
เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่งสองสาม
โอ้โห ชุดนี้ก็ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาเท่าไหร่คะ
ชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
แสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะเอาแสนห้าเอาชุดเมื่อกี้เอาชุดเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้
แสนห้าอันนี้แสนเจ็ด มันต้องอยู่กับความสวยสิ
อ๋อ
เออความสวยเท่าไหร่ก็จ่ายได้
ใครจ่าย
พี่อ่านจ่ายค่ะทุกคน
เฉียบค่ะเฉียบค่ะเฉียบ
ทุกคนว่าเราจ่ายหรือพี่อ่านจ่ายคอมเมนต์มาค่ะ
เราไปงานแต่งมาก็เยอะนะไม่เห็นเจ้าสาวเคยใส่ชุดอย่างนี้เลย
ก็บอกว่าที่นี่มันพิเศษไงคะ
เออสุดจริงอ่ะ
สุดใช่จะแต่งงานทั้งทีเราก็ต้องทำตัวเองให้เป็นเจ้าหญิงถ้าอยากได้ความอลังการก็ต้องที่นี่แหละ อมตะเวดดิ้งพี่เขาไม่ได้สนับสนุนไม่ได้ Sponsor เราแต่อย่างใดแต่เราอะชอบ
ชุดอะสวย
อ่าและแล้วละคนอะคนคน
มันเป็น คนสวยอยู่แล้ว
อ้า
มีคำถาม
คือ
ชุดเนี่ยไว้ยืนอย่างเดียวหรือเปล่า
เดิน
เดินยังไง
เอาดูซ้อมซ้อมแตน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 อ๋อพี่เขาบอกให้แตะเตะไปเท้านี
โอ่
อย่าลื่น้นะอย่าลื่นนะเอ้ยเดินได้เห็นปะ
ไหนขอดูข้างหลังนะข้างหลังเป็นยังไงบ้างข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
นี่
โอ
โอ้
้
ได้
หนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่
ไม่หนักเหรอ
ใช่
งั้นไปเดินสักสิบโล
ไม่ไหว ไม่ไหวซ้อมแค่นี้ซ้อมได้แค่นี้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวขาเดินกลับขาเดินกลับ
ขาขาเดินกลับ
อ่าและแน่นอนมันต้องมีขาเดินกลับบันไดหนึ่งขั้น
เก้าปึ๊บ
ฮึบ ฮึบ
นี่เป็นไงไม่มีสะดุดเลย
เออวันนั้น
แฉด
<laughs> ฮ่าฮ่า
วันวันงานจริงทำให้ได้แบบนี้
ทำได้ดีมาก
อืมชุดนี้ก็สวยเธอ
ดิสนีย์อย่างที่ตาม
เออ
ความฝันจริง
ใช่เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เลยอันเนี้ยไปเปลี่ยนชุดค่ะ
นะแล้วชุดนี้เป็นไง
แตนแตนชุดนี้นะคะดูความวิ้งที่กระโปรงเป็นไง
สะบัดสิ
นี่วิ่งไหมฮะฮะ
เดี๋ยวนะฮะ คนหรือตู้เพชรเคลื่อนที่ฮะ โอ้โห
เธอชอบชุดไหนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อืม
ถ้าชอบทุกชุดอ่ะ
ก็เปลี่ยนไปเลยสิคะสิบนาที
สิบนาทีอะไรนี่รอชุดละครึ่งชั่วโมงสิบนาทีคืออะไร
ชุดละสิบนาที เธอก็ซื้อแพ็กเกจสามชุดใช่พี่โอใช่
ใช่
ใช
ใช่
่
งานแต่งงานเริ่มหนึ่งทุ่มคงเลิกตีสอง
ตีสองไม่มี after party นะแต่ว่าปัวแต่เปลี่ยนชุดอยู่เลย
ไม่มี
ๆดาราใส่สิบชุดเลยนะ
ดาราเขายังใส่สิบชุดเลยเธอนี่เรา
เขาแต่งกี่วัน
และชุดต่อไป แต่ได้
เฮ้ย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 เอาชุดนี้เอาชุดนี้เอาชุดนี้
ไม่ใช่ ชุดนี้ลงไปจ่ายตังค์แต่นี่นี่มาดูนี่ นี่คือไม่มีใครอยู่ในนี้นะ
ฮะ
ชุดเขายืนได้ด้วยตัวของเขาเองดูดิเธอเนี่ยไม่มีใครแอบอยู่ในนี้นะ เนี่ย
นี่อ้าวไปแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เขาไปแล้ว
ใคร
เขาไปแล้วเมื่อกี้มีคนอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
เขาออกไปแล้ว
หรอ
เออ
ใช่
อ๋อเหรอเอ้ยเนี่ยตั้งไม่ได้
ไม่ได้แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เขาอยู่ไงเขาไปแล้ว
ไปกันก็ได้ค่ะ
มีทางลับมีทางอะไรข้างในหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มี
นั่นไงนั่นไงเขาไปแล้ว
อะไร ไปได้แล้วเราอะไปได้แล้ว หมดสภาพเลยค่ะทุกคนกลับมาบ้านคือแบบไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดเนี้ยหมดแรงมากนี่คือ
ก็ชุดมันหนัก
ชุดหนักจริงนี่คือหลับตื่นมารอบนึงแล้วนะเนี่ยเพื่อมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดู นี่ขนาดลองแค่สามชุดนะทุกคน
แล้วลองสามชุดเนี่ยได้มากี่ชุด
ได้มาสี่ชุด
ไป สี่ชุด
เออ
จ่ายตังค์ยังเนี่ย
จ่ายแล้ว
ฮะ
ก็มันเลือกไม่ได้ก็สี่ชุดไปเลย
ชุดละแสนกว่าสี่ชุดห้าแสนเนี่ยนะ
โอ้ก็เดี๋ยวมาเบิกกับพี่อั๋นทีเดียวไง
เบิกเท่าไหร่
ห้าหมื่นห้า
เฮ้ยทำไมเบิกพี่น้อยจังที่เหลือออกเองเหรอ
ราคานี้
เฮ้ย เป็นใครเนี่ยทำไมได้ราคาถูกจัง
<laughs> เป็นคนน่ารักพี่เขาเลยลดราคาให้
เฮ้ยน่ารักแค่น่ารักนี่ได้ราคาถูกขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> ฝากชุดร้านอมตะเวดดิ้งสตูดิโอด้วยนะคะทุกคนนี่นี่คือใบเสร็จนะคะสำหรับสี่ชุดสี่ชุดเนี่ยไม่ใช่ของเราคนเดียวคือมีของพี่อ่านด้วยสองชุด
อ่า ฮะ
เออ
ว้าว
เป็นแพ็กเกจนะคะของพี่อ่านสองชุดของเราอีกสองชุด
ด้วยการซื้อ
เช่าสิครับ
อ้าว
คือที่เนี่ยมีทั้งตัดเช่าแล้วก็เช่าอย่างเดียว
เราได้แบบ
เราได้แบบเช่าเพราะว่าเราชอบแบบอยู่แล้วแล้วก็ตัดเช่าราคาก็หกหลักขึ้นไป
แหมเราบอกว่าน่ารักเขาลดให้ทุย ก็ว่าห้าแสนลดเหลือห้าหมื่นเป็นไปได้เหรอวะ
มันเป็นโปรโมชั่นแล้วเราเห็นว่าราคาเขาอุ้ยดีแล้วเราเป็นชุดที่ชอบเป็นชุดเจ้าหญิง
โอ้ยเจ๋งดิชุดหลักแสนเอามาใส่ไม่กี่หมื่นเอง
ใช่ไหม
อืม
เออแต่ทั้งหมดนะจะบอกว่าไม่กี่หมื่นนะพี่อั๋นก็จ่ายแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวบินในนี้เราก็จะรวบยอดทีเดียวนะคะนี่บินอยู่นี่
อื
นี่
มลอย
<laughs> ลงมาก่อนลงมาก่อน
อ๋อละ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 
<laughs> ต่อไปนะคะได้ชุดเจ้าสาวแล้วเดี๋ยวจะนัดพี่เขาไปลองชุดไทย
โอ
เออทุกคนรอ้ติดตามนะคะว่าชุดไทยเราใส่ออกมาเราจะเป็นยังไง
ชุดไทยพี่เขาบอกว่าไง
ชุดไทยอ่ะเป็นชุดไทยแบบพิเศษคือปักทั้งตัวแพงอลังการเหมือนกัน
โอ้โห
อืม ซื้อมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปลองชุดไทยวันไหนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ขอไปนอนก่อนไม่ไหวปวดหลังมาก ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
แต่เดเดเดอ่ะแต่เดเดเด
แต่แต่แต่
อ่ะแต่งงานทำไมอ่ะแต่งเพื่ออะไร
แต่ แต่แต่ ใช่เหรอวะ
<laughs>